สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เรามาทำต้มจืดกระดูกหมูใส่ผักกาดดองกระป๋องนะคะเพื่อนๆ เรามาดูวัตถุดิบเนาะ วันนี้แม่บ้านได้กระดูกหมูมานะคะ ตอนนี้กระดูกหมูกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ก็เนื้อเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ เราใส่ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็วันนี้แม่บ้านมีใจผักกาดดองนะแม่บ้านใช้ตานกพิราบนะคะ สองกระป๋องเล็กค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมจีนทุบนะคะ ประมาณ <coughs> สามสี่ กลีบค่ะเพื่อนๆ อ้อเดี๋ยวเราจะใส่อ่าผงซุปไก่ ผงซุปหมูนะคะ <coughs> ซุปหมูก้อนเนาะลงไปด้วยค่ะอ๋อหมูก้อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาใส่ตอนที่น้ำเริ่มจะร้อนนะคะ เราไปต้มน้ำก่อนเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อต้มก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราใส่ในส่วนของหมูแล้วก็ซุปก้อนลงไปเลยนะคะ รอเดือดอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะเพื่อนๆ เราตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมสักนิดหนึ่งค่ะรสชาติออกเปรี้ยวนิดนะคะ แม่บ้านใส่อ่าซีอิ๊วไปนิดนึง ซีอิ๊วขาวนะ ตุ๋นต่ออีกสัก ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ เนาะ ได้เปื่อยๆกินอร่อยค่ะตอนนี้น้ำแกงเราเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงดังหน่อย <laughs> หมูก็สุกแล้วนะ แต่ยังไม่เปื่อยนะคะ เราใส่ส่วนของผักกาดดองแล้วก็กระเทียมทุบไปเลยนะคะ น้ำผักกาดดองด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยให้หมูเรานุ่มเร็วนะคะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะแม่บ้านยังไม่ได้เติมซีอิ๊วขาวอะไรลงไปเพิ่มนะคะ เพราะว่ารอให้น้ำหมูกับน้ำผักกาดดองและตัวผักกาดดองเนี่ยให้มันเข้าซึมเข้าไปในน้ำแกงแล้วก็เนื้อหมูก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาชิมกันนะคะ หรี่ไฟไว้แล้วก็ปิดฝาเผยอเผยอไว้นิดนึงนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ